มาหลายพี่น้องจ้าสาธุซอยอีหลาแด่นะคะ สาธุซอยอีหลาซอยกัน อีหลากล่าวเว้าได้เลยว่าคันอีหลาได้สมปรารถนา อีหลาผ่านพ้นวิกฤตมื้อนี้ให้มันผ่านพ้นมื้อนี้ไปได้ อีหลาสิถือศีลห้าให้ปู่นะคะ อีหลาสิถือศีลห้าให้ปู่หนึ่งเดือนเลยพี่น้องจ้าคำเว้าคันพ่อปู่พญานาคนี่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดก็คือคำสัจจะนะคะ ก็คือสัจจะนะพี่น้องผู้ใดบนบานศาลกล่าว ผู้ใดเว้าออกจากปากแล้วคันมันเกิดขึ้นจริงคันเพิ่นให้มาแท้ๆแล้ว พี่น้องต้องเฮ็ดให้ได้ พี่น้องต้องเฮ็ดให้ได้นะคะ พี่น้องต้องเฮ็ดให้ได้เด้อค่ะเด้อโอ้ยมื้อนี้รู้สึกแบบสั่นๆค่ะ รู้สึกสั่นๆค่ะ กว่าจะได้เจอกันขนาดติดตามยังบ่เด้งให้เห็นเลยว่าซั่นมื้อนี้ได้เจอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบพระคุณหลายๆนะคะมื้อนี้บ่เปิดเพลงค่ะ อยู่แบบเงียบๆนะคะ อยู่แบบอีหลาใจมื้อนี้ใจบ่อยู่กับเนื้อกับตัวบ่อยากบ่อยากเปิดเพลงบ่อยากเปิดหยังนะคะ เพราะว่าทุกข์ยากพี่น้องจ๋าทุกข์ยากค่ะ ช่วงนี้ทุกข์หลายแล้วก็มีเรื่องกลุ้มใจหลายเรื่องเลยนะคะกลุ้มใจหลายเรื่องคันพี่ๆท่านใดเฮ็ดบุญมาดีเนาะเฮ็ดบุญหลายสะสมบุญมาหลายก็อีหลาขอความเมตตาพี่ๆทุกท่านในเด้อจ้ะเด้อขอความเมตตาพี่ๆทุกท่านแด่เพิ่งจะกลับมาเห็นสองงงหลายหาบ่เจอถูกถูกแบนจ้าช่องถูกปิดกั้นนะคะถูกปิดกั้นอย่างอย่างรุนแรงเลยไลฟ์สดแต่ละรอบมีคนเบิ่งแค่แปดสิบเก้าสิบคนค่ะมื้อนี้หัวสิกลับมานะคะมื้อนี้หัวสิกลับมามีคนเบิ่งสี่ร้อยกว่าคนมื้อนี้ขอบคุณหนึ่งหกจ้ายินดีจ้ายินดีหลายๆนะคะ ยินดีหลายๆอีหลาถือสัจจะเป็นหนึ่งนะคะ ถือสัจจะเป็นหนึ่งคันเว้าแล้วคันใดแล้วมื้อนี้เนาะคันถือสามตัวแท้ๆมื้อนี้อีหลาสิถือศีลให้หาเลยนะคะ ถือศีลหาให้เลยนะคะ โอ้ยก็ว่าอยู่ปังๆจ้าว่าซั่นมันถือ TikTok แบนจ้าคนบ่เหลียวเห็นเหลียวบ่เห็นไลฟ์สดอีหลามาประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วนะที่ว่ามีคนเบิ่งนิดๆหน่อยๆเนาะมื้อนี้ขอสาธุค่ะสาธุซอยกันค่ะพี่น้องซอยกันอธิษฐานซอยกันเด้อผู้ใดบนบานไว้ต้องเฮ็ดให้ได้นะคะ ผู้ใดบนบานได้ต้องเฮ็ดให้ได้นะคะ ขอบพระคุณหลายๆสำหรับดอกกุหลาบนะคะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อขอบพระคุณหลายๆแสดงว่ามื้อนี้อ่าแสดงว่า TikTok เริ่มกลับมาปกติแล้วเพราะว่าพี่ๆที่ว่าห่างหายไปเพิ่นเหลียวเห็น TikTok อีหล่าเนาะสาธุค่ะสาธุขอให้มานะคะ สาธุสามเห็นบ่แนวทางอีหล่าให้สามไปแล้วมื้อนี้ออกมาตัวแรกสามนะคะ ออกมาตัวแรกสามเพราะฉะนั้นแล้วพี่ๆจ้าผู้ใดเห็นตัวใดต้องบอกนำกันต้องซอยกันบอกนะคะ พี่โตโต้ขอบพระคุณหลายๆนะคะ พี่ๆท่านใดเห็นตัวใดต้องบอกกันเด้อพี่น้องเด้อมันจะได้ได้นำกันนะคะสามตัวตรงสิงดเราทุกวันพระสาธุค่ะดีเบิดค่ะ พี่ๆท่านใดเห็นตัวใดต้องบอกซอยกันนะคะ เพราะว่าอีหลาบ่รู้ว่าผู้ใดตอนนี้บุญผู้ใดที่ว่าสมพงษ์กับเฮาเนาะคันเห็นตัวใดต้องซอยกันเม่นขึ้นมาบอกกันซอยกันนะพี่น้องนะ บอกกันซอยกันขอบพระคุณหลายๆค่ะพี่จันพรขอบพระคุณหลายๆเด้อดอกกุหลาบมื้อนี้มารัวๆเลย ขอบพระคุณหลายๆนะคะ ลำพังอีหลาคนเดียวบ่สามารถที่จะดึงพี่ๆทุกๆท่านได้นะคะ พี่ๆท่านใดที่ว่าเขามาเราเห็นตัวใดซอยกันเม่นขึ้นมาบอกซอยกันนะคะ บอกซอยกันสามตัวสองตัวก็แล้วแต่ขอให้ใดขอให้เขาขอให้มันเข้ากันแล้วกันพี่น้องนะคะ เห็นตัวใดก็ขอให้เม่นขึ้นมาเฮาจะได้เห็นเฮาเห็นแล้วเฮาจะได้เออแสดงว่าเฮาเห็นตัวเดียวกันเนาะจะได้ไปซื้อนำกันพี่น้องจ้าจะได้ไปซื้อนำกันนะคะ มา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 สามตัวแรกอีหลาเชื่อว่าเห็นเป็นสามนำกันเบิดซุคนเลยเด้อตัวแรกเห็นเป็นสามนำกันเบิดซุคนนะคะสิเฮ็ดทำบุญตู้ปันสุขเว้าแล้วเฮ็ดให้ได้นะพี่น้องนะสัจจะถือเป็นหนึ่งนะคะ ผู้ใดบอกสิอดเหล้าอดยาผู้ใดสิถือศีลผู้ใดสิกินเจเว้าไว้แล้วอธิษฐานไว้แล้วคันใดแล้วต้องเฮ็ดให้ได้นะคะ ต้องเฮ็ดให้ได้พี่น้องจ๋าต้องเฮ็ดให้ได้นะคะ สิละเนื้อสัตว์วันพระกับวันจันทร์สาธุค่ะสาธุขอให้ถึกสามตัวแตกจะถวายไข่นาคราชเก้าสิบเก้าใบโอ้อีหลาสาธุนำเด้ออีหลาสาธุนำแท้ๆนะคะ สาธุนำแท้ๆบ่ต้องคิดหยังหลายพี่น้องคะคันใดแล้วก็แค่ทำบุญค่ะแล้วก็สวดภาวนานะคะ อนุโมทนาให้ทุกๆท่านให้ทุกๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆอย่างนะคะส่ำนี้ค่ะบ่ต้องไปคิดหยังหลายเนาะมามามาตัวที่สองตัวที่สองใหม่ค่อยๆใหม่อย่ามาเร่งเพิ่นเด้อจ้ะเด้ออย่าเร่งเพิ่นเด้อคันใหม่ไปได้ส่ำใดก็ให้เบิ่งส่ำนั้นพอนะคะ มันเวลาเหลือเฟือค่ะนะคะ เวลาเหลือเฟือโอนให้พระในบ้านอุ้ยนี่ค่ะ ดีมากๆเลยค่ะโอนให้พระในบ้านก็คือพ่อกับแม่เฮานะคะก็คือพ่อกับแม่เฮาค่ะ พระในบ้านนะคะก่อนสิไปทำบุญหาผู้ใดทำบุญให้พ่อกับแม่ในบ้านดีมากๆดีมากๆเลยนะคะให้เพิ่นบุญให้เพิ่นเอ่ออวยพรเฮาพ่อกับแม่ในบ้านคือพระที่ยิ่งใหญ่และก็พระอันประเสริฐนะคะ ให้เพิ่นอวยพรเฮาให้เพิ่นตบหัวอวยพรให้เฮาเนาะสาธุสาธุค่ะหกร้อยกว่าท่าน TikTok กลับมาปกติแล้วดีใจหลายๆ ดีใจหลายๆที่ว่า TikTok กลับมาปกติแล้วอีหลาแบบดีใจค่ะเครียดอยู่ประมาณเกือบอาทิตย์นะคะนะคะเครียดเครียดเกือบเกือบอยู่ประมาณอาทิตย์เนาะให้พ่อและแม่ได้จะงดทานเนื้อสัตว์สาธุนะคะ สาธุพี่ๆจ้าบ่แม่นว่าไปเน้นแต่สามตัวนะคะ ถึงมันจะเข้าสองตัวพี่ๆก็ต้องเฮ็ดให้ได้นะคะ พี่ๆก็ต้องเฮ็ดให้ได้นะ ถึงสิเข้าแค่สองตัวพี่ๆก็ต้องเฮ็ดนะคะเว้าไว้แล้วเด้อเว้าไว้แล้วนะคะ สวดอิติปิโสอิติปิโสอีหลาสิสวดทุกมื้อเลยก่อนนอนอีหลาสิสวดทุกมื้อนะคะสิพยายามสวดทุกมื้อเลย สาธุนำนะคะ ตัวที่สองบ่ค่อยชัดปานใดเบิ่งซอยกันเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งซอยกันเบิ่งแล้วก็พิมพ์ขึ้นมานะคะเพื่อบางคนเพิ่นมีบุญแล้วเพิ่นพิมพ์ขึ้นมาเฮาเห็นเฮาก็ตามเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อ สามเก้าสามเก้า มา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 แล้วตัวที่สองมาแล้วมันบ่ชัดจ้ะมันบ่ชัดนะคะมันบ่ชัด เลขบ่ชัดมันเป็นธรรมดาเนาะคันสิให้มาแดงจึ่งครึ่งก็สิบ่ได้ดอกพี่น้องจ้า อาจสิบ่แดงจึ่งครึ่งเนาะแต่ว่าอาจจะขอให้มาขอให้เบิ่งออกก็พอแล้วเนาะ ขอให้เบิ่งออกก็พอแล้วขอบพระคุณหลายๆสำหรับหัวใจมื้อนี้ หมื่นสอง มารัวๆเลยหัวใจมื้อนี้นะคะ ตัวที่สองบ่ชัดเด้อบ่ชัดพี่น้องเห็นเป็นตัวใด เลขศูนย์บ่จ้าเห็นเป็นเลขศูนย์แม่นบ่ ตามมื้อนี้อีหลาสิซื้อหกกลับเลยสิซื้อหกกลับตัวละร้อยเลยค่ะนะคะสิซื้อตัวละร้อยสิทุ่มทุนเลยมื้อนี้นะสิซื้อแบบเอาคักๆเลยบ่เอาดอกโตเติร์ดนี่สิเอาหกกลับเลยมื้อนี้สิเอาหกกลับเลยนะคะ ถ้ามาสามศูนย์ห้าสิจัดหนักแสดงว่าเลขตรงกันนะคะแสดงว่าเลขตรงกันขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบพระคุณหลายๆสำหรับดอกกุหลาบมื้อนี้นะคะ ดีใจดีใจที่สุดก็คือว่า TikTok กลับมาแล้ว <laughs> ดีใจที่สุดก็คือ TikTok กลับมาแล้วตัวที่สองอีหลาตีให้เป็นศูนย์ก็แล้วกันพี่น้องมันมีมีความเป็นไปได้มันสิเป็นเก้าบ่จ้าตัวที่สองนี่ มันมีความเป็นไปได้ว่ามันสิเป็นเก้าบ่จ้า มันคือสิบ่เป็นเก้าดอกเนาะพี่น้องว่าบ่จ้า หัวหยังน้อมื้อนี้ว่าซั่นอันนี้ลาวพัดนะคะลาวพัด มันคือสิบ่อวยหัวมาเป็นเก้าดอกเนาะมันก็เป็นศูนย์นั่นล่ะแม่นบ่จ้า แม่นบ่ โอนให้พระในบ้านแล้วเป็นคนดีครับแม่นจ้านะคะคันเฮาคันเฮาบ่บ่เห็นพระในบ้านเฮาก็บ่ต้องไปเฮ็ดบุญนำอย่างอื่นแล้วนะคะคันคันเฮาบ่เฮ็ดดีนำพ่อนำแม่เฮาก็บ่ต้องไปเฮ็ดบุญอย่างอย่างอื่นแล้วพี่น้องนะคะ บ่ต้องไปเฮ็ดบุญอย่างอื่นเฮ็ดจั่งใดก็บ่ขึ้นดอกจ้าคันบ่เฮ็ดนำพ่อนำแม่ในบ้านเนาะค่ะเนาะ ศูนย์แม่นบ่จ้าศูนย์หรือเก้าอีหลาถามแท้ๆเอาอีหลาถามแท้ๆศูนย์หรือเก้า ซอยกันเด้อพี่น้องเด้อซอยกันมื้อนี้เฮามาเฮาร่วมชะตานำกันแล้วเฮาต้องซอยกันพี่น้องจ้า มาเบิ่งไลฟ์สดมื้อนี้นำกันเฮาต้องซอยกันเด้อ ต้องซอยกันค่ะได้ตัวใดก็ต้องให้ได้นำกันพี่น้องนะคะ มามาเหมือนเก้าอยู่นะนั่นล่ะอีหลาก็คือทรงเบิ่งเก้านี่มันสิเป็นหัวตัดเก้าบ่ซั้นเดะนี่ มันจะเป็นหัวตัดเก้าบ่นี่น่าจะศูนย์ มันสิเป็นตัวหยัง พี่น้องว่ามันสิเป็นตัวหยัง หึ เก้า เอ้ยเนาะแม่นสิแม่นแม่นบ่น้อเก้าหรือศูนย์เนาะเก้าหรือศูนย์ เลขก็บ่ชัดเลยเลขก็บ่ชัดเลย สามเก้าหนึ่ง ยังยังตัวที่สามยังบ่ออกนะคะเนี่ย พี่ๆจ๋ามันมันคือมีหาง มันคือมีหางบัดที่นี่เอา แล้วตัวที่สามนี่มันเป็นห้าแม่นจ้าตัวที่สามนี่มันห้าแน่นอนแต่ว่าตัวที่สอง แต่ว่าตัวที่สองนี่มันคือมีหางออกมา โอ้ยเครียด เครียดค่ะปู่เอ้ยคันให้ก็ให้คักๆให้ชัดเจนเด้ให้ชัดเจน จั่งใดสิมาตีออกตีได้บัดทีนี้ จั่งใดสิมาตีได้บัดทีนี้พี่น้อง หรือว่ามันสิเป็นสามศูนย์หนึ่งห้าบ่ แม่นบ่สามเก้าหนึ่งห้า สามหกห้าหรือมันสิเป็นสาม สามศูนย์หนึ่งห้า มันมีมันมีตัวน้อยๆอยู่นี่ตัวหนึ่งมันมีตัวน้อยๆตัวที่สามนี่ตัวหนึ่งมันเป็นหางหรือมันเป็นหนึ่ง อ้าวมาที่นี่ สามเก้าห้าครับว่าซั่น แต่มันมีสี่ตัวเด้เบิ่งดีๆ <laughs> คันว่าตัวที่สองเป็นศูนย์แล้วมันเป็นหยังคือจั่งมีหาง มันเป็นหยังคือจั่งมีหางตัวที่สอง หรือว่ามันเป็นตัวที่สามเลขหนึ่ง สามเก้าหนึ่งห้าอีหลาก็ว่าสามเก้าหนึ่งห้ากะสามสิซื้อเลขสุดค่ะสาม สามศูนย์ สามศูนย์หนึ่งห้ามักเอาซื้อสามศูนย์หนึ่งห้าสิซื้อเลขสุดไว้อยู่จ้าสี่ตัว สี่ตัวเพราะว่าธูปเนี่ยมันมีแค่สามตัวนะคะทุกรอบที่อีหลาจุดมันจะมีแค่สามตัวแต่ว่ามื้อนี้ค่ะอุ้ยขนลุก พี่ๆจ้าอีหลาเว้าซื่อๆขนลุกแท้ๆนะคะขนลุกแท้ๆแต่มื้อนี้มันมาสี่ตัว ลาวจ้ามันมาสี่ตัวค่ะ สามหนึ่งหนึ่งห้า สามหนึ่งหนึ่งห้านะคะมันสิแม่นแท้บ่ มันสิแม่นแท้บ่มันเป็นมันเป็นเลขเก้าค่ะว่าซั่น ตัวเลขข้างธูปสี่สี่สามว่าซั่นตัวใด ตัวใด เห็นตัวใดเป็นสี่สี่สามเห็นตัวใดเป็นสี่สี่สาม เอาเบิ่งคักๆอ่ะเบิ่งคักๆจ้ะเดี๋ยวสิให้เบิ่งคักๆอ่ะสิเอ็นให้เบิ่งคักๆพี่น้องเอาซัดบ่บัดนี้ ซัดบ่
จิตตั้งกายาวาจาอหังวันทาส่งน้อมนบนำผู้สูงทรงกาบองค์ยา เจ้าเอ๋ย สวรรค์สร้างแป้งทรงก่อเกิดเป็นองค์เทพีนางพญานาชินียาศรีปฐมมาเอ๋ย ระหงบุมพชาติองค์นาคีสีบาดาลโลกประกายผมงามตระการวังคำชะโนดเมือง